สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทั้งหลายเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้อง อ่าคลิปนี้ก็มาอยู่กับช่างแซ็กพี่น้องเอ้ย อ่ารถเกี่ยวสมคิดคือเก่าแล้วพี่น้อง คันนี้เนาะเออ คันนี้ก็เป็นเอ่อสเปค อ่าปี ปีเดียวปีสองพัน สองพันสิบเก้าพี่น้องคันนี้ อ่าเป็นของช่างแซ็กเนาะ ของทีมงานเฒ่าแก่ไซล่ะพี่น้อง อ่าสเปคคันนี้ล่ะพี่น้องอ่าปากสามเมตรยี่สิบพี่น้องเอ้ย ปากสามเมตรยี่สิบโซ่สี่สิบแปดคอเนาะเออล้อนำสิบสาม อ่าหมอปั๊มมอเตอร์ก็ เอ่อขยาบ้าล่ะพี่น้องสองร้อยบ่คันบ่แน่ใจเนาะพี่น้องเอา เอาเครื่องเป็นเครื่องยอดฮิตพี่น้อง เป็นเครื่องฮิโน่เนาะพี่น้อง เป็นเครื่องฮิโน่สองร้อยหกสิบ แรงมาเนาะพี่น้อง เอาสำหรับปั๊มกับปั๊มได้กินยี่สิบสามแล้วพี่น้อง เอา เขาเนะอุ้มได้เต็มๆเลยพี่น้องสองตันหาพี่น้องเอ้ย เอาขับเคลื่อนโดยช่างแซ็กเนาะ เอา ผู้ใดมาคลิปรถเกี่ยวก็อย่าพลาดแท้ๆเด้อพี่น้องกดติดตามไว้ มีคลิปรถเกี่ยวให้ได้เมืองตลอดเนาะพี่น้องเออ เอา เมืองกันไปเรื่อยๆเมืองกันไปยาวๆเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ฮะ เอา มันอวยหัวมาแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับ คันนี้ของ ช่างแซ็กทีมงานเฒ่าแก่ไซพี่น้องเอ้ย จวดๆกันไปเลย เอา ก็เสียงทอก็ดังฟดบอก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 ตั้งแต่เนาะพี่น้องเอ้ย อืม อ๋อมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้ว กับแสกสาว โอ้ยได้เกี่ยวเข่ายืนพี่น้องเอ้ยจวดอย่างเดียวโอ้ยเข่าแถวนี้ยังได้ไปงามแท้ อ๋อ จวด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  จวดจวดจวดพี่น้องเอ้ย ไปจวดกับช่างแซ็ก โอ้ ท่อแต่ละคันดังก็คือกันพี่น้องเอ้ย ปีไก่ ปีไก่สร้างแซกของแคมพี่น้องเอ้ยปีไก่สร้างแซกได้พันห้า มาปีนี้ จะตามมูทันบ่พี่น้องสร้างแซกสำหรับสร้างแซกเนาะเออ ทีมงานเถ่าแก่ไซพี่น้องเอ้ย เอามาแล้วพี่น้องสำหรับสร้างแซก จวดกันไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แปลงนี่หลายไรอยู่ดอกพี่น้อง ช่วงล่างพี่น้องเอ้ย คันนี้ปีสองพันสิบห้าพี่น้องต้นชิปเป้าผิดเด้อพี่น้องเอ้ย เอา เอา มาแล้วพี่น้องใกล้แล้ว สำหรับแปลงนี้หกไร่พี่น้องหกไร่สองงานเนาะ เอาสำหรับแปลงนี้ จวดกันไปเลยพี่น้องจวดกันไปเลยครับ โอ้ยจวดยี่หลีกับสร้างแซกเนี่ยเอา มันนี่แลนไปใส่อีกพี่น้องเมืองมันกันนะ มันก็มาลอยเขายางน้ำวอมกันนะเถอะเนาะแปลงเนี่ย จวดจวดจวด โอ้ เมืองกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่กับสร้างแสกคือเก่า เอา เดี๋ยวรอบสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่า สำหรับแปลงนี้หกไร่พี่น้องเอ้ย หกคือเจ็ดไร่นี่แหละพี่น้องเอ้ยใหญ่ปะเนี่ย นี่มันเจ็ดไร่บุละพี่น้องเดี๋ยวมึงลักษณะแล้วเออ แปลงนี้สงสัยจะเป็นเจ็ดไร่บุละพี่น้อง สำหรับช่างแซ็กเกี่ยวเนาะแปลงนี้อ่ะสเปคพี่น้องเอ้ยสเปคคันนี้ก็ ปากสามเมตรยี่พี่น้องเอ้ย สามเมตรยี่ตัวเดินร้อยเอ็มตัวเดินโซ่สี่สิบแปดคอพี่น้อง อ่าปั๊มไดกินยี่สิบสามล้อน้ำสิบสามพี่น้องเอ่อ เอ่อมอเตอร์ตัวเดินพี่น้องคายาบา มอเตอร์คายาบาพี่น้องเขาอุ้มได้สองตันห้าพี่น้อง อ่า คันนี้ราคาซื้อขายปัจจุบันอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้องสองล้านสามสิบห้าเนาะพี่น้อง ราคาอาจจะมีปรับขึ้นปรับลงเนาะพี่น้องเอา ตรวจกันต่อช่างแซ็กพี่น้องเอ้ย โอ้ไงพี่น้องเอ้ยไง เอา เบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ก็จะไปจบหัวงานอยู่ฝั่งบุญพี่น้องก็จะเอาเข้าไปเทเนาะเออสำหรับ ช่างแซ็กพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องจะได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ไปสักก่อนเนาะอ่าผู้ใดมาคลิปจังซี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เด้อพี่น้องเพื่อจะได้เป็นกำลังใจผู้สร้างคลิปเนาะ เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ขอลาคำว่าสวัสดีครับ